ผลมาเจ้ากำ
ให้กำลังมือในน้อง
ยายหนุ่มกับเลี้ยงห้อย เราคิดแม่ไว้พ่นนะ
อย่างนั้นครับ
ห้อน
เอาน้ำไปวางน้ำ
แก่น้อง
น้ำไปวาง
ต้ม
อ่าเอาน้ำสิงมาให้กิน อ่า น้ำขวดใหญ่ น้ำสิงขวดใหญ่มาให้สี่แพ็ค
ครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเอามาฝากครับ
อืม
หลานมาวันนานก้าผมนั่งแอว
อืม
เจ้าก็ผลมาก
หกสิบหกก็ได้รับเบี้ยแล้วเนาะ
เจ้า
พอกินไหมเบี้ยเนี่ย แล้วแล้วทำทุกวันนี้ทำอะไรกินน่ะ ป้าคำทำอะไรทานครับ
เออตอนเย็นนี่แกงหน่อไม้ดอง
แล้วทำงานอะไร รายได้มาจากไหนบ้าง
เออไม่ได้ทำอะไรอ่ะได้กับ
รายได้ผู้สูงอายุอย่างเดียวเนาะ
เจ้า
อืม
เก็บผักเก็บไม้ขายอยู่จ้ะ
เออเก็บผักเขาขายอยู่มันหม้อ เก็บกะเพราหลังบ้าน
อืม นี่ก็อยู่นอนอยู่ในนี่เนาะ
ห้องนอนแม่อยู่
มีแก๊สใช้ไหมเตาแก๊สมีใช้ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช้เตาฟืนอย่างเดียว
เตาฟืน
<laughs>
แก๊สหนึ่งมีแหละแต่ที่มีแก๊ส
ก็ เอานมเอาไข่มาม่านะ แล้วก็ข้าวสารมาให้นะครับ แล้วก็มีค่ากับข้าวนะ
เบื้องต้นก็
ป๋าเสิร์ชเชียงคำช่วยมาอีกสามร้อย
ที่สองเดือนหน้า
จ้ะ